ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เว็บไซต์เจลีกลงชื่อเอกนิษฐ์ปัญญาพร้อมจะลงสนามให้กับทางอุราวะเรดไดมอนด์นะ โดยการนี้ชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาได้ถูกลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าเจ้าตัวนั้นสามารถลงไปประเดิมสนามในสีเสื้อของอุราวะเรดไดมอนด์ได้แล้วโดยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแข้งในวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากทางเมืองทองมาร่วมทัพอุราวะเรดด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนโดยเจ้าตัวนั้นก็ได้ลงฝึกซ้อมกับทางต้นสังกัดใหม่ทันทีหลังจากที่เดินทางไปถึงญี่ปุ่นในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดนั้นทางสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์ลงทะเบียนชื่อเจ้าบุ๊กในฐานะนักเตะของทีมในเว็บไซต์เจลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในเกมเจลีกวันที่ สิบแปด สิงหาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอุราวะเปิดบ้านพบกับทางนาโกย่าแกรมปัสยังคงไม่มีชื่อของเจ้าบุ๊กทั้งในตัวผู้เล่นตัวจริงหรือว่ามานั่งสำรองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเกมต่อไปอาจจะมีชื่อเจ้าบุ๊กในครั้งนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โค้ชธงเผยหลังบีจีเฝ้ารังเจ๊าประจวบรับผลงานไม่ได้ตามเป้าหมายนะโดยกุนซือดาราปิดรับว่านักเตะบาดเจ็บเยอะส่งผลให้ต้องปรับระบบการเล่นใหม่หากทำไม่ได้ตามเป้าพร้อมจะให้ทีมพิจารณาอนาคตทันทีโดยทางธงชัยสุโกกีหัวหน้าผู้ฝึกสอนบีจีปทุมเผยหลังเกมเปิดบ้านเสมอพีทีประจวบ เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อศูนย์ในศึกรีโวไทยลีกสองพันยี่สิบสามนัดที่สองเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาโดยโค้ชธงได้เปิดเผยในว่าเกมที่สองเรานั้นปรับระบบวิธีการเล่นให้สอดคล้องกับนักเตะที่มีอยู่ในตอนนี้คือคุณภาพนักเตะที่มีอยู่ค่อนข้างจะดีแต่อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้ปรับมาเล่น สาม ห้า สอง เด็กๆก็ทำไม่ดีกว่าเกมแรกในครั้งนี้ในการเล่นพื้นที่แคบการเล่นร่วมกันหรือแม้แต่กระทั่งจังหวะเปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยนแต่มันก็มีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขรวมถึงการเปลี่ยนตัวหรือว่าการจัดทัพส่วนหนึ่งก็เป็นการแก้ไขมันเป็นเพราะนักเตะบาดเจ็บเยอะอย่างในวันนี้ดานิโร่เราใส่ชื่อมาหลายคนสงสัยนะแต่เขาก็เจ็บครับเพราะมีชื่อเพราะว่าตัวนักเตะนั้นไม่พอเรนโตเคริชก็มีอาการบาดเจ็บแต่ตัวที่มีอยู่ก็สามารถทดแทนกันได้มันก็เป็นเรื่องที่ผมต้องกลับไปบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ก็ถือว่ายังดีที่อยู่กลับไปแก้ไขในครั้งนี้ได้ผมจัดตำแหน่งของเจชนาธิปสงกรสินเป็นตัวรุกข้างในแต่บางครั้งสถานการณ์พื้นที่ด้านใน อาจจะมีผู้เล่นเยอะก็ต้องขยับมาเล่นด้านข้างก็ทำได้ดีครับแต่ว่ายังไกลประตูไปหน่อยทำให้ไม่ได้ประตูนะหรือทะลุทะลวงอะไรประมาณนี้แน่นอนครับแฟนบอลมีสิทธิ์ตั้งคำถามสงสัยในการทำงานเป็นเรื่องธรรมดาผมต้องยอมรับนะว่าผลการแข่งขันสองเกมกับทีมใหญ่อย่าง บีจี ปทุมมันสองแต้มถือว่าไม่ตรงตามที่ตนเองต้องการและตามที่ตั้งเป้าเอาไว้อยู่แล้วครับตรงนี้ส่วนผมก็จะทำงานให้หนักยิ่งขึ้นอย่างที่ผมบอกไปผมพร้อมช่วยทีมเสมอแต่เมื่อไรก็ตามที่ทีมมีความรู้สึกว่าผมไม่เหมาะสมอันนั้นผมก็น้อมรับครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนครับอย่างที่บอกไปเกมนี้เราปรับระบบมาเล่น สามห้าสอง เพราะประนั้นมีผู้เล่นที่เหลืออยู่ที่ส่งรายชื่อได้ ยี่สิบ คนรวมถึงดานิโร่ในครั้งนี้ด้วยเราก็เหลือผู้เล่นปรับตามระบบอย่างวันนี้ไม่มีปีกเราก็ต้องเล่นระบบ สามห้าสอง ต้องดูว่าเกมถัดไปนักเตะที่เรามีอยู่นั้นจะเหมาะกับระบบแบบไหนต้องปรับตามหน้างานไหมเราจะไม่ยึดติดกับระบบใดระบบหนึ่งในครั้งนี้ก็ต้องพิสูจน์ความจริงที่ว่าวันนี้อิฟฟานนั้นมีอาการบาดเจ็บความพร้อมก่อนจะลุยศึก เอ ซี แอล นักเตะที่เหลืออยู่จริงๆค่อนข้างจะน้อยเคริชเจ็บต้องพักสามสัปดาห์ตอนนี้ผู้เล่นที่ไปจีนก็ประมาณ ยี่สิบ คนต้องเช็คอิฟรานนะว่าจะมีอาการบาดเจ็บประมาณไหนความพร้อมของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรเราจะใช้ผู้เล่นเดินทางไปประมาณ ยี่สิบ คน โดยตามจริงแล้วมันไม่ใช่ระบบที่ตายตัวครับเหตุใช้เต้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลเล่นแบ็กซ้ายจะเห็นว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งเต้ก็จะเข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ขยับเจออกไปเป็นปีกบ้างก็จะมีการสลับตำแหน่งกันบ้างดังนั้นแท็กติกที่เราเตรียมไว้มันเป็นแท็กติกที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นอยู่แล้วเราไม่ได้ยึดยึดตายตัวว่าใครจะเล่นตรงจุดไหนเต้ก็มีความแข็งแกร่งและมีความฟิตที่จะเล่นเกมรับรวมถึงตัวผมเองก็มองว่าเขานั้นทำไม่ดีครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ บีจี ปทุมจะบุกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอสในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟที่ประเทศจีนวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องมองดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงปิดฉากอาชีพนักเตะนะโดยการนี้บอยสุพจน์จดจำอดีตกองหน้าทีมชาติไทยโพสต์ข้อความลาเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการปิดฉาก สิบสาม สโมสร สิบสาม ฤดูกาลโดยบอยได้โพสต์ข้อความนะว่าขออนุญาตกล่าวลาอย่างเป็นทางการบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สิบสาม สโมสร สิบสาม ฤดูกาลการแข่งขันมีสุขมีทุกข์กันบ้างปะปนกันไปขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านมาในชีวิตผู้บริหารทีมสตาฟโค้ชนักฟุตบอลรวมไปถึงแฟนบอลที่น่ารักทุกๆคนขอบคุณทุกๆสื่อที่สนับสนุนผลักดันจนครั้งหนึ่งเคยก้าวขึ้นไปในจุดที่นักฟุตบอลอาชีพทุกคนใฝ่ฝันคือการได้ก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้และวาดฝันเอาไว้มันก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าความขยันตั้งใจทุ่มเท มุ่งมานะรวมถึงระเบียบวินัยมันก็ทำให้เรานั้นถึงฝั่งฝันได้ผมทำให้พวกคุณได้เห็นแล้วแน่นอนว่าผมจะยังเฝ้ามองพวกคุณในวงการฟุตบอลอยู่จะคอยเชียร์และสนับสนุนทุกๆคนอย่างเช่นเคยที่ทำมาเสมอและตลอดไปรักนะบอยสุพจน์จดจำสำหรับทางบอยสุพจน์จดจำเคยติดทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันนะฮะคุณสุพจน์จดจำ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนี่ครับ เอาเรื่องยังไง บีจี ยังดีไม่พอหรือเนี่ยโดยผลเสมอของประจวบ เอฟ ซี ที่บุกไปคว้าแต้มจากทาง บีจี ปทุมถือว่าเป็นผลงานอันน่าพอใจสำหรับพวกเขาเพราะการได้คะแนนที่สนามแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะโดยเฉพาะช่วงซีซั่นก่อนที่แพ้เละเทะไปถึง สองต่อเจ็ด โดยเจ้าฝั่งเจ้าบ้านการได้เพียงแค่แต้มเดียวนั้นถือว่าเป็นความน่าผิดหวังเป็นอย่างมากและนั่นทำให้ไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ผ่านไป สอง เกม บีจี ปทุมมี สอง แต้มเพียงแค่เท่านั้นมันคือการออกสตาร์ทที่ไม่โสภาสักเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับขุมกำลังที่มีผู้เล่นอยู่ของกระต่ายแก้วที่อุดมไปด้วยนักเตะทีมชาติรวมไปถึงโควต้าอาเซียนและก็โควต้านอกแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นตัวท็อปในครั้งนี้ทั้งนั้นโดยเกมเสมอกับทางประจวบไป ศูนย์ต่อศูนย์ เริ่มต้นด้วยการใช้ระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูชัดชัยบุตรพรหมยังคงเป็นมือหนึ่งเดี่ยวแน่นส่วนแผงหลังสามคนประกอบไปด้วยวิกเตอร์คาโดโซจักรพันธ์ไพสุวรรณและก็อีฟานฟันดีโดยฟูลแบ็กคือตำแหน่งที่น่าสนใจไรฮันสจวตอยู่ฝั่งขวาแต่อีกฝากหนึ่งเป็นพิธิวัฒน์ธรรมกุลที่ต้องขยับมาเล่นตรงจุดนี้ทั้งที่มีอภิสิทธิ์โสรดาและก็วัฒนากรสวัสดิ์นครสองแบ็กซ้ายอาชีพรออยู่นะโดยเข้าใจว่าธงชัยสุโกกีคงจะเสียดายที่นักเตะระดับพิธิวัฒน์เนี่ยต้องนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองดังนั้นจึงต้องหาพื้นที่ให้อยู่ในสนามให้ได้ส่วนแผงมิดฟิลด์ก็จะมีสารัชอยู่เย็นเฟรดอ่าเฟรดดี้อัลวาเรสและก็สตาร์เบอร์หนึ่งทัพช้างศึกชนาธิปสงกรสินโดยคู่กองหน้าจะเป็นธีรศิลป์แดงดากับอีกอร์เซเกเยฟ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยชื่อชั้นของผู้เล่น บีจี ปทุมจึงดูเหนือกว่าอาคันตุกะอยู่พอสมควรแต่รูปเกมที่ออกมากลับไม่เป็นเช่นนั้นแม้ทีมกระต่ายแก้วจะเป็นฝ่ายขึงเกมรุกบุกเข้าใส่ตลอด เก้าสิบ นาทีก็จริงแล้วทว่ากลับไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นโอกาสในการทำประตูได้เลยมีหลายสิ่งที่ดูแล้วไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นักสำหรับการเล่นด้วยระบบนี้และตัวผู้เล่นชุดนี้อย่างแรกเลยนะคือการเอาพิธิวัฒน์ไปเล่นเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายแม้ว่าเจ้าตัวจะทำหน้าที่ของตนเองได้ดีพอสมควรแต่ด้วยความที่ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติมันจึงค่อนข้างดูคาดเขินเลยทีเดียวมีจังหวะหนึ่งที่ทางชนาธิปได้บอลอยู่ฝั่งซ้ายอดีตเพลย์เมเกอร์คอนซาครองบอลพร้อมกับเหลือบตาเพื่อจะรอให้เพื่อนเนี่ยขึ้นมาเติมเกมจากทางริมเส้นเนื่องจากที่ว่างตรงนั้นโล่งโจ้งเหลือเกินหากแทงไปตรงนั้นจริงรับประกันถึงเขตโทษอย่างแน่นอน โดยงานนี้พิธิวัตรซึ่งว่างอยู่แต่เขากลับยืนรอให้ชนาธิปสงกระสินคืนบอลมาให้หาได้วิ่งทะลุขึ้นไปตามที่ควรจะเป็นไม่จังหวะนี้บ่งชี้ได้ชัดเจนเลยนะว่านักเตะหมายเลขสามสิบหกของ บีจีปทุมคงจะเล่นตามสัญชาตญาณเพราะตนเองคือกองกลางอาชีพนั่นเองอย่างไรก็ตามนี่มันเป็นเพียงแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ปรับปรุงแก้ไขและไปกันต่อซึ่งถ้าขจัดข้อบกพร่องได้ไวอะไรต่อมีอะไรดีๆตามมาก็จะตามมาเองตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะกาชื่อของกระต่ายแก้วออกจากสารระบบการการลุ้นแชมป์เพียงแต่ต้องให้เวลากับพวกเขาอีกสักหน่อยเท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ